ไม่แนะนำนะครับผม เกิดลงไปแล้วเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรอีกนะครับผม แต่ว่า ผมอยากจะลองนะครับผม อยากจะลองดูว่าประสิทธิภาพของรถมันจะดีสักแค่ไหน เอาละครับเอาละครับ เอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้ว ตื่นเต้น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 เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาลงดิเฮ้ยมึงบ้าอะไรวะเนี่ยเอาลงมา จึ๊บ ปุ๊บจิ้มปุ๊บโอ้โหดีมากมึงทะลุดีได้ดีมาก มึงทะลุได้ดีมากเอาเฮ้ยอย่าติดเดี๋ยวเฮ้ย อย่าติดเดี๋ยวเฮ้ย อย่าติดดิ ทะลุได้ดีมากเลยแม่งเอ้ย ค่อยๆมาอย่าติดอย่าติดทีนี้ท้องติดนะทีนี้เอ้ยทีนี้ เขาเรียกว่าแท็กติดนะอุ้ยลงได้แล้วอุ้ย